Pride Month ทุกๆเดือนมิถุนาค่ะ คือมันเป็นเดือนสำหรับคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ คือดีมากๆที่สามย่านเอามาจัดตรงนี้นะคะ นอกจากตรงนี้จะเป็นพื้นที่โล่งแล้วยังสามารถถ่ายรูปได้สวยมากๆเลยค่ะ ที่จัดสีสันแบบนี้ให้พวกเราได้ถ่ายรูปกัน
รู้สึกดีนะครับ เพราะว่าเหมือน มีการทำให้เห็นถึงความเสมอภาคทางเพศนะครับ แล้วก็เปิดกว้างมากขึ้น ก็รู้สึกว่าเรามาถึงในยุคที่ ไม่จำกัดเพศแล้ว ก็รู้สึกดีกับการตกแต่งของสามย่านครับ
ประทับใจมาก มีที่ให้เราแบบว่าแสดงออกถึงว่าเฮ้ยเราเป็นใครเราเป็นยังไงอะครับ ก็รู้สึกดีมาก เพราะว่าเห็นเพื่อนมาถ่ายก็เลยแบบตามมาถ่ายเหมือนกันเพื่อเอาลงแบบ IG เนาะก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นแลนด์มาร์คที่ดีนะครับแบบว่าดีใจที่ Samyan Mitrtown support
คิดว่าน่าจะช่วยให้หลาย ๆ ท่านได้สงสัยหรือว่า LGBTQ+ คืออะไร แล้วก็ได้หาคำตอบ หรือว่าได้รู้ว่าความรักที่มันเป็นหลากหลายอะมีอะไรบ้างอะครับ แล้วก็เป็นมุมถ่ายรูปสวย ๆ อีกมุมหนึ่งนะครับ
เป็นการสนับสนุน คนกลุ่ม LGBT ได้ดีมาก ๆ เลย
เป็นแบบว่าการขับเคลื่อนเนาะเป็น movement หนึ่งที่ดี
ผมว่ามันโอเคมากเลยครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยกล้าที่จะชายออกมาถ่ายรูปในอุโมงค์ที่มีแต่สีรุ้งแบบนี้ มันแสดงถึงความที่เป็นเท่าเทียมแตกต่างแต่มันไม่แปลกแยกอะครับ
การจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า LGBTQIA นะคะตอนนี้คือมีผู้คนตระหนักถึงแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก แล้วก็ทำให้เห็นว่าเราได้มีส่วนหนึ่งในการร่วมกับทางสังคมนะคะว่าเราได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ we are human ค่ะ
หลาย ๆ คนก็คาดหวังที่จะได้เห็นอะไรแบบนี้ในประเทศไทย แล้วก็ดีใจมากที่สามย่านเป็นคนจัดแบบนี้ คิดว่าทุกคนยินดีมาก แล้วก็อยากให้มีต่อ ๆ ไปมากขึ้นครับผม
นี่ก็คือการแต่งตัวที่แบบค่อนข้างแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับ ที่บอกว่าเสื้อผ้าแบบว่า มันไม่มีขอบเขตบอกว่าแฟชั่นแบบ has no gender มาก ๆ เลยอะครับ
ส่วนตัวก็คือเป็น LGBTQ+ เหมือนกันนะครับ ก็บางครั้งก็อยากตัดผมสั้น บางครั้งก็ไว้ผมยาว บางครั้งก็อยากใส่ชุดผู้ชาย บางครั้งก็อยากใส่ชุดผู้หญิงก็รู้สึกว่าบางทีอะไรที่มันเป็นตัวเราก็เป็นไปเลยอะครับ อยากเป็นอะไรก็เป็นไปเลย เพราะว่า สุดท้ายนี้คนที่มีความสุขก็คือเรา
เป็นเรียบๆง่ายๆเหมือนอย่างที่แต่งตัวมาในวันนี้ก็พยายามแบบคุมโทนสีขาว แต่เราก็สื่อถึงความเป็นตัวเอง เรามีความเฉพาะเป็นของตัวเอง
การแต่งตัวแล้วก็การออกแบบถ่ายรูปอะไรต่างๆ หรือว่าพวกรูปภาพที่เราโพสต์ลงโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันบ่งบอกความเป็นตัวเราอยู่แล้ว
จริงๆก็คงเป็นเรื่องเต้นนะคะอยากเต้นแบบไหนก็ทำออกมาเลย อยากแต่งตัวยังไง อยากเต้นแบบผู้ชายทำได้หมดเลยค่ะ คือโลกนี้ไม่มีขอบเขต